สิ่งที่ต้องประกอบกันทำให้ผมขึ้นเร็วก็คือเรื่องของแชมพูกับครีมนวดสำคัญมาก เพราะว่าจริงๆเมื่อหนังศีรษะมันเงาแล้วอ่ะ คือ ขอพูดตรงๆไม่งั้นมันจะอธิบายยาก มันก็ต้องนวดออกไปหน่อย ไม่งั้นกว่ามันจะแทงออกมาได้มันยาก มันจะแทงขึ้นไม่ได้เพราะตรงนี้มันตันนะคะ นวดวิธีการนวดก็อย่างที่บอกว่าใช้ผมสั้นก็ใช้แค่เหรียญบาทก็ได้ ผมยาวก็ใช้เหรียญสิบสระครั้งเดียวนะ ไม่ต้องสระหลายครั้งสระครั้งเดียว แล้วก็นวดใช้ใช้อุ้งนิ้วไม่ให้เกา ใช้อุ้งนิ้วนวด นวดเพื่อเปิด เปิดเนี้ยค่ะ เปิดผนังผมอะ เปิดผนังศีรษะ หนังศีรษะให้มันหลุดออกไปบ้าง ให้เราให้เราทำงานเร็วขึ้น แค่นั้นเอง แล้วก็นวดผม นวดผมก็คือลูบแค่เส้นผม โครงสร้างของเส้นผมที่มันจริงๆแล้วมันพังแล้วเนี่ยมันจะแตกแตกแตกใช่ไหมคะ น้อยนักที่ยี่ห้อไหนจะทำได้เพราะมันใหญ่เกิน อนุภาคมันใหญ่มันก็มาเชื่อมไม่ได้ แต่ครีมนวดผมโซมันเชื่อมได้เพราะอนุภาคมันเล็กมันก็จะทำให้ผมเนี่ยมันปิดจนเป็นเส้นมีน้ำหนักกลับมาเหมือนเดิม ไม่ชี้ฟูเนี่ยแหละคือโครงสร้างที่มันสอดแทรกเข้าไปทำให้เนื้อมันเนียนเป็นอันเดียวกันนะคะ ฉะนั้น ก็ประมาณนี้เรื่องของแชมพูครีมนวดโซ